สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับซันนี่จาก RDD Car Center นะครับลูกค้า วันนี้ซันนี่จะพามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าเข้าใหม่นะครับลูกค้า คันนี้เป็นรถ Toyota Hilux REVO คันนี้ผมอยากเสนอมากเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับลูกค้า คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2020 นะครับลูกค้า ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ผมจะพามาดูข้างหลังนะครับ นี่เลยครับลูกค้าข้างหลัง เป็นรถแบบ foodtruck เลยนะครับ ลูกค้า เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปทำการค้าขายมากเลยนะครับ มีไฟ มีลำโพง มีจอ มีตู้เก็บของ มีปลั๊กไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อไปนี่จะได้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า เราไม่มีเก็บคืนนะครับ นี่ครับลูกค้า มีพร้อมนะครับ ลูกค้าคันนี้ มีเราเตอร์ มีอะไรเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ ลูกค้าผมลืมบอก ผมบอกเลยว่าแค่ของข้างหลังนี้ก็หลายแสนแล้วครับ มีไฟ มีต่อไฟ มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้า ลูกค้าสนใจต้องเร็วนะครับ ผมมีแบบนี้ประมาณอยู่ 10 กว่าคันเท่านั้นนะครับ ลูกค้า ถ้าเป็นตัว REVO เนี่ยผมขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว Isuzu ผมจะขายอยู่ 429,000 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ อันนี้ผมถามทางไฟแนนซ์เขาแล้วนะครับ ผมบอกเลยถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รีบมานะครับ ลูกค้า คันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่อยากจะเป็นถ้าเอาไปเป็นรถ foodtruck อะครับ ลูกค้า ไปเป็นเปิดร้านลูกชิ้น เปิดอะไรแบบนี้ได้นะครับ ลูกค้า สบายเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่เลยครับลูกค้า รถปี 2020 นะครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่ 15,000 เท่านั้นนะครับ ลูกค้า ผมบอกเลยคุ้มมากๆครับคันนี้ แค่ข้างหลังนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับ ลูกค้า ยังไม่รวมราคาตัวรถเนี่ย โอ้โห 479,000 บาทนี่คุ้มมากนะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไปทำเองเนี่ยผมบอกเลยว่า 400,000 กว่าบาทไม่มีอยู่แน่นอนนะครับและจัดไฟแนนซ์ยังไม่ได้เลยนะครับ แต่คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสามารถแอดไลน์หรือโทร สอบถามผมได้เลยนะครับลูกค้า ผมมีแบบนี้อยู่ 10 คันนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจก็ จัดมาเลยครับลูกค้ารออยู่ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ